เริ่มแล้วค่ะ มาค่ะ วันนี้เอาปกป้องมาก่อน ปกป้องมาลูกมา มาสวัสดีก่อน มายืนเข้าแถวไว้เลยค่ะ ยืนเข้าแถวไว้เลย เข้าแถวไว้เลยค่ะ เป็นคิวเลยค่ะ เข้าแถวให้เรียบร้อยค่ะ เตรียมตัวค่ะ ป้องค่ะ สวัสดี เอาอะไร หัวใจ ไปนั่งที่เดิมค่ะ สวัสดีค่ะ เอาอะไร ไปนั่งค่ะ ไปนั่งค่ะ เต้ยนั่งดีๆ ลูก เราต้องมีกล้องนะลูกนะ อะไรคะ นี่นะ อะไรลูก ปั้นเหรอ เออ ปั้น ปั้นค่ะ สวัสดีค่ะก่อน อะไร เริ่มเลยค่ะ ทีนี้ครูจะพานักเรียนบวกเลข เตอร์ครับ เรียงเป็นแถวไว้เหมือนเดิม ยังไม่ได้สั่งครับ ครูจะให้บวกเลข อ้าว กองหนึ่งฝั่งหนึ่งห้าไม้ ห้าไม้มาเรียงไว้ค่ะ ห้าไม้ทำอย่างนี้ค่ะลูก ดู เรียงห้าไม้คือห้าไม้ฝั่งนี้ค่ะ เอาทำห้าไม้ฝั่งนี้ มีห้า นับมาถึงห้าค่ะ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้อีกสองไม้ค่ะ อันที่เหลือเก็บไว้ค่ะ กองหนึ่งห้า กองหนึ่งสองค่ะ ลองทำค่ะ ครูจะพาบวกเลขไม่เกิน 10 ทำค่ะหนูดี นับมาห้าแล้วก็อีกฝั่งสองค่ะ ทำลูก โตโน่นับค่ะลูก อีกฝั่งนี้เนี่ยห้า อีกฝั่งหนึ่งสอง อันที่เหลือกองไว้ก่อน แต่โตโน่ทำเหมือนครูดิลูก ฝั่งนี้ห้าค่ะ นับไม้มาห้าอันลูกอ่ะ ฝั่งนี้นับไม้มาห้าอันลูก เอานับ เอายกไม้ขึ้นมาห้าอันทุกคนค่ะ ยกไม้ขึ้นมาห้าอัน หนึ่ง เอามาวางลูก สอง สาม สี่ ห้าค่ะ วางไว้ห้าลูก ห้าค่ะ ห้าค่ะ สอง สาม สี่ ห้า ทับทิมนับสิลูก ตามเขานี่ ไม่ทันเพื่อนเรา ฝั่งนี้ค่ะลูก ทางนี้สอง หนึ่ง สอง เตอร์ ให้มันห่างกันแบบครูค่ะ ให้มันห่างกันแบบครู ฝั่งหนึ่งห้า ฝั่งหนึ่งสองค่ะ หนูดีฝั่งนี้ห้าค่ะลูก ฟังคุณครูพูดหน่อยลูก ห้าไม้ ฝั่งนี้สองไม้ค่ะ อันเหลือเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ใกล้ๆ ตัวเอง นี่นักเรียนทำนี่ สองกับห้า นี่ครูจะให้นับรวมกัน เตอร์จะมาแยกกันแบบสี่ครับลูก แยกกันให้เป็นส่วนแบบนี้ลูก นับนะ ข้างนี้ห้า ข้างนี้สองค่ะ ยังไม่ได้ให้นับเตอร์นี่แบบคุณครูปูเธอมองคุณครูค่ะคุณเธอทำใหม่ เตอร์ทำใหม่ครับ เตอร์ไม่เข้าใจอะไรลูก เตอร์บอกเข้าใจหม่องไหนครูบอกว่าทางนี้ห้า นี่ทางนี้สองอันที่เหลือเก็บไว้ให้มันแยกกันแบบนี้ค่ะครูจะให้นับรวมกันครับ
โอ้ขานี่แหละ
ทำเหมือนครูค่ะออมสินเอาออกให้มันเหลือห้าฝั่งนั้นมันเหลือห้า อีกสองอยู่พี่ไอ้สองจะอยู่หันบอกโอเคจะพานับแล้วนะคะบอสมาทำไม่ได้ลูกบอส เป่าได้หรือยังบอสครูบอกว่าฝั่งนี้ห้า บอสฟังบอสเข้าใจอีกบอสฝั่งนี้สอง บอสฟังคุณครูด้วยนะลูกอันเหลือเก็บไว้ โอเคค่ะตรงนี้เก็บไว้ค่ะโตโน่ไปฟังครูอีกแล้วไหน นี่ห้า อันนี้สองอันนี้เหลือเก็บไว้ค่ะ ออมสินค่ะอันนั้นมานี่ลูกอันที่เหลือเก็บไว้ในใต้ขาอ่ะ นี่นับรวมอันนี้มันเหลือนับถึงนี้ค่ะนักเรียน5บวก2เป็นเท่าไหร่นับรวมกันค่ะ มานับค่ะนับไม้ที่เราวางไว้ค่ะหนึ่งสองสามห้าบวกสองได้เท่าไหร่ลูกนี่เอาลองเอาขึ้นมา5นิ้วกับ2นิ้วค่ะอันหนึ่งสองสามนับหนึ่ง ดังๆหน่อย
5 6 7
ได้เท่าไหร่คะได้เจ็ดนักเรียนเรามานับไม้ไอติมตัวเองรวมกันสิคะ5บวก2ได้เท่าไหร่นับรวมกันเลยค่ะหนึ่งสองสาม
4
ห้า หกเจ็ดได้เท่าไหร่ลูกเจ็ดห้าบวกสองได้เจ็ดทีนี้ครูจะแปลสภาพมารวมกันกำไม้ขึ้นมาทุกอันเลยลูกรวมกันค่ะ
7
ครูจะเอาตัวอื่นทีนี้ให้นักเรียนเอาไม้มาวางสามไม้ค่ะหนึ่งสองสามฝั่งนี้มีสามค่ะ สามค่ะ สองสามเรียงให้เป็นระเบียบค่ะ
สีเขียว
สามดูดีค่ะทำตามคุณครูลูกฝั่งนี้สามค่ะรวมไม้กันหมดก่อนเปล่า ฝั่งนี้อีกสามค่ะแยกกันค่ะ
คือขาดีค่ะ
สามกับสามสามบวกสามได้เท่าไหร่นับสิคะเรารวมเสร็จหรือยังจะพานับ อย่างละสามค่ะฝั่งละสามค่ะ ดูดีทำลูกฝั่งละสามลูก เรียงอย่าให้มันห่างกันมากบอส
เล็บอีกอ่างเปา
เอาออกอย่างละไม้บอสครูบอกว่าฝั่งละสามนับหนึ่งถึงสามฝั่งนี้สองสามไม้
เปา เล็บอีกหนึ่งสองอัน
อันบอสเอาออกอันปกป้องบอกบอสหน่อยลูกให้มันฝั่งละสามไม้นะบอสไม่รู้เรื่องอีกแล้วน่ะเปาเรียงเร็วๆครับสามไม้ครับบอกปกป้องบอกบอสหน่อยลูกฝั่งละสามไม้แบบนี้บอสดูของคุณครูสามสามอย่างนี้ครับทำครับ โตโน่ฝั่งละสามค่ะลูก โน่ให้มันเข้าใจลูกแยกออกครับแยกออกให้มันเป็นฝั่งละสามลูกอันเหลือเก็บไว้ครับโตโน่ครับหนูฟังครูปูด้วยนักเรียนดูของครูปูเรียงยังไงก็เรียงตามนั้นนะลูก อันนี้ที่เหลือเก็บไว้บอสฝั่งละสามบอสก็ดูคุณครูปูหนูมองไม่เห็นเหรอลูกมองเห็นอยู่บอสครูพาเรียงจังไหนน่ะ เอาทีนี้3บวก3เท่าไหร่นับรวมกันค่ะลูก
หนึ่ง
สอง
สาม
นับค่ะนับของตัวเองก็มานับค่ะเอา ค่ะเริ่ม
6 7
ใหม่ค่ะนะ 1
8 1 2
2 3 4
4 5 6
3 บวก 3ได้เท่าไหร่ลูก
ได้
3 บวก 3ได้ 6ลองนับสิคะ1 2 3 4 5 6ได้เท่าไหร่คะได้
6
6ทีนี้ต่อไปเอาไม้มารวมกันทุกอันเลยค่ะรวม ค่ะรวมเลย
เรื่อง
รวมค่ะ รวมกำไว้เลยกำไว้ในมือแบบนี้ค่ะทุกคนกำไว้ในมือ กำไว้ในมือค่ะ
กูจำตัวเองได้ไหม
กำไว้ในมือค่ะนักเรียนทุกคนกำไว้นะคะกำไว้ค่ะโตโน่กำไว้ในมือค่ะเขาจะกำไว้ทุกคนค่ะเร็วๆเลยครับพี่โตโน่ช้าเถอะลูกมันเป็นคนช้าก็จะช้านะลูกมันจะไม่ทันเพื่อนนะคะปกป้องเร็วๆลูกกำขึ้นมา กำขึ้นมาในมือบนเลยลูกกองนั้นก็ขึ้น
ตัวน้องคือว่าเห็น
โอเคนั่งงามๆอย่าบุญหุ่นวิดีโอเขาเห็นหมดเลยเขาเห็นหมดเลยว่าเด็กคนไหนตั้งใจเรียนเด็กคนไหนไม่ตั้งใจเรียนครูอัดวิดีโอไว้นะ มองอยู่นะมันเห็นหมดเลยนะ
ไม่เห็นคนเดียวนะ
อ้าวครูจะไม่เห็นคนเดียว อ้าวนักเรียนค่ะทีนี้นักเรียนเอาไม้ออกมา4ไม้ค่ะกองไว้1 2 3 4ค่ะเอาไว้4ค่ะ ฝั่งนี้4นะคะเอาขึ้นมา4 4ไม้ค่ะเอาเรียงเอาไว้ก็ได้4
สี่ไม้ค่ะ
อ้าว4แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้5ค่ะ1 2 3 4 5
หนึ่ง
นับใส่เลยค่ะฝั่งหนึ่ง5ฝั่งหนึ่ง4แล้วค่อยนับรวมกันค่ะทำค่ะ นี่แบบนี้ค่ะ เจียวไหนคะทำค่ะข้างหนึ่ง5ได้4แล้วอีก5หนูดีมันเกินแล้วนี่ หนูดีมันเกินแล้วนี่เอาออกไม้หนึ่ง
น่าเอาออกมา
หนูยังไม่ได้เกินเลยยังไม่ถึง5เลยนะเห็นไหมออกซะก่อน ถ้าไข่เจียวถูกแล้วพิมพ์ถูกค่ะไข่เจียวยังไม่เสร็จแต่เร็วอีกไม้หนึ่ง เอาออกไว้ตัวนั้นนักเรียนนับพร้อมกันค่ะป้องทำอีกเพิ่มอีกไม้หนึ่งลูกป้องเพิ่มอีกไม้หนึ่ง โอเค ไหนบอส เพิ่มอีกไม้หนึ่งเพิ่มอีกไม้หนึ่งไม้หนูอยู่ไหนไม้หนูอยู่ไหนหนูไม่ครบ10บ่ไม้หนูอยู่ไหนหมดแล้วเหรอ ไม้หนูไม่ครบ10เหรอ อันนางเปาจะเอาไม้มูบ่เดี๋ยวนี้เจ้าก็จะได้ร้ายก็เขาเดี๋ยวนี้ บอสลุกขึ้นสิทำไมบอสไม่ได้ไม้ครบ ทำไมไม้ไม่ครบ10อ่ะลูก ครูให้ไม้ครบ10ไม้หนูไม่ครบ10เหรอเอาไปเอาเพิ่มลูกของหนูได้เท่าไหร่นะ2 4 6 8เอา10หนูไม่ได้ครบเหรอลูกไป เอาใส่อีกเอาฝั่งหนึ่งก็ใส่อีก
เอาไป เอาไป
ไม่ได้เอาไปค่ะเอาใส่อีกอันไม้หนึ่งที่เหลือเก็บไว้ด้วย5 บวก 4ได้เท่าไหร่ลองนั บดูลูกนับค่ะนับฟังนับพร้อมกัน1 2 3 1 2 3
4 5
6 7 8 9 5บวก4ได้เท่าไหร่ลูก9ลองนับสิคะ1 3 4 5 6 7 8 9ได้เท่าไหร่ลูก5บวก4ได้9เสร็จแล้วทีนี้คุณครูจะเอา นักเรียนเอาไม้ที่เป็นฝั่ง5ออกอันนึงให้มันเหลือ4บวก4จะได้เท่าไหร่ฝั่งละ4ค่ะ
รู้แต่
ฝั่งละ4ค่ะออกค่ะไม้หนึ่งค่ะออกไม้หนึ่งไข่เจียวออกไม้หนึ่งลูกหยิบออกไม้หนึ่งค่ะ
เดียวเหรอคะ
หยิบออกข้างเดียวค่ะนี่เจียวหยิบออกข้างหนึ่งลูกหยิบออกข้างเดียวลูก หนูหยิบออกข้างนี้ค่ะลูก ออกไปไกลๆไหนไหนหนูหยิบออกข้างหนึ่งหยิบออกอันหนึ่งลูกเอาไว้ข้างละ4หยิบออกลูก ไม้หนูไปไหนอีกแล้วทำไมไม่ครบไม้หนูอยู่ใส่ไม้เจ้าเอามาใส่ข้างหลังนี่นี่นี่กองนี่ลูกให้มันครบ4อันนี้ฝั่งละ4ลูกฝั่งละ4โอเคโอเค อันบอสอัน4หรือยังอ้าวทีนี้นับรวมกันค่ะได้เท่าไหร่คะ4บวก4
1 2
นับดังๆค่ะ
3
4 5 6 7ได้เท่าไหร่ลูก4บวก4ได้เท่าไหร่
7
อ่ะลองนับพร้อมกันค่ะ1 2ดังๆ
5 6 7 8
4บวก4ได้8เอาต่อไปทีนี้ต่อไปเอารวมกันเลยค่ะไม้รวมกันไม้รวมกันค่ะ ไม้รวมกันค่ะ เสร็จแล้วทีนี้นักเรียน รวมกันไว้ค่ะรวมกันฝั่งหนึ่งมี6ไม้ค่ะ6 1 2 3 4 5 6ฝั่งหนึ่งมี6ค่ะ
1 2
นับเลยค่ะ6ฝั่งหนึ่งมี6ฝั่งหนึ่งมี4ค่ะ6บวก4ได้เท่าไหร่ลองนับดู เอาหมดไม้เลยค่ะลองนับดู6บวก4ฝั่งหนึ่ง6ซ้ายมือ5ไอ้6ฝั่งขวามือ4ค่ะเป้าหนูแยกแบบนี้ค่ะแยกแบบนี้ค่ะเป้ามันจะห่างกันค่ะ กองให้มันเหมือนกันค่ะเห็นไหมวิธีเขาทำนี่ เก่งมากหนูดี ถูกต้องค่ะเอาทีนี้นับรวมกันค่ะไม้ต้องวางหมดทุกไม้เลยค่ะตรงนู้น4ครับตรงนู้นเปาปกป้องเอาไปฝั่งนู้น4ลูกหยิบตัวที่ไปฝั่งนู้นอีกอันนึง หนูหยิบตัวนี้ไปฝั่งนู้นไม่หยิบตัวนี้ไปฝั่งนู้นให้มันได้4โอเคส่วนปกป้องถูกค่ะ อันบอสหยิบมาฝั่งนี้ตัวหนึ่งลูกหยิบมาฝั่งนี้2อันเลยค่ะ หยิบมาฝั่งนี้อันหนึ่งลูกวางไว้ วางไว้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ค่ะ ยันมาทั้งที่ อ้าวเปาเปาได้หรือยังวางคุณเปาค่ะคุณครูบอกว่ ฝั่งหนึ่งหกฝั่งหนึ่งสี่ค่ะ แสดงว่าหนูไปเอาไม้ผลไปเอาไม้เพื่อนจริง ๆ เลยคุณครูแจกครบแล้วหนูไปเอาของบอสทำไม ไม่ได้เอาได้ยังจะมาอยู่ในมือบอสเปาได้ยังไงเอาคืนคุณครู ของบอสเธอได้แต่ไปหยิบเกินเธอได้ชอบทำห่างมันก็เลยไม่พอนับค่ะทีนี้6บวก4ได้เท่าไหร่นับรวมกันค่ะนับพร้อมกันหนึ่งสองสามหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหก
เจ็ด
แปดเก้า 10
ขอ10 นิ้วค่ะ10 นิ้วขึ้นมาเลยนับพร้อมกันหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10
เก่งมากทุกคนตบมือตัวเองค่ะเยี่ยมมากอันนี้ก็เป็นการบวกเลขไม่เกิน10ทีนี้คุณครูจะบอกให้นักเรียนทำเองครูจะบอกเลขครูจะไม่บอกนักเรียนแล้วนะให้นักเรียนเอาไม้รวมกันค่ะ ไม้รวมกันเลยค่ะ
เอามา